ลีโอไปทำอะไรครับ แต่เช้าเลย ฮะ อ๋อ คนนี้เหรอ เขาไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปเที่ยว ไม่รู้กี่วัน ไปญี่ปุ่น ลีโอถามใช่ไหม แล้วพี่คนนี้ไปไหน ไปญี่ปุ่นครับลีโอ ไปหลายวันแหละ ไม่น่าจะมาห้าวันหรอก เขาคิดถึงลีโอเขาคิดถึง วันนี้อากาศเย็นน่ะ แต่ว่าห้องเราอ่ะมันถ้าเกิดเราทำท่อตรงกลางห้องนะห้องเราจะค่อนข้างร้อนกว่าตรงนี้ เราเลยเปลี่ยนใจแล้วว่า ไม่ทำท่อตรงห้องที่มันเป็นห้องที่แบบเชื่อมกับ ตรงด้านนอกอ่ะ เฉพาะห้องเราอย่างเดียว เพราะว่าห้องนอกเนี่ยให้เขาทำเอง ก็คือต้องต้องมาทำอากาศด้านนอกไม่งั้นห้องในห้องนอนเราร้อนมาก เราเลยบอกว่ามันจำเป็นต้องเป็นอย่างนี้ เราเลยว่าถ้ามีที่เราจะทำให้ ทำให้เป็นของข้างนอกโดยตรงเลยอ่ะ อืม